เอาละครับวันในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวเซตนี้เลยครับ Iron Warrior นะครับ อันนี้เป็นระดับเลยนะครับ โดยเซตตัวนี้ก็ได้มาประมาณ 950 ครับ โดยเซตนี้ครับเป็นหนึ่งในเซตที่ผมรู้สึกว่า เหมาะกับสายฟาร์มณ patch ปัจจุบัน และมันลงได้เกือบทุกดัน คือผมยังไม่ได้ลงดันแดงไง แต่ว่าดันทั่วไปลงได้ แต่อันเนี้ยผมมี ออลบด้วย มันเลยแบบ อาจจะ ไม่ได้เซตไม่ได้ออลบเท่าไหร่ แต่ไอของผมอะมันออลบนะ เลยทำให้พวกนี้มันดู status ภาครวมมันดูแปลกๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เซตนี้สามารถลงดันเกฟได้ทั้งหมด 4 เกฟเลย นะครับ ผมแนะนำเซตนี้ดีที่สุดนะครับ สำหรับผมนะสำหรับผมผมรู้สึกว่าเซตนี้ดีที่สุดในปัจจุบันในการลงดันเกฟ คือมันลงได้1 2 3 4ได้ดันเกฟ4คือมันดันลงดีอีก มันลงแบบแป๊บเดียวนะครับ ลงไวกว่าไรเดอร์ผมอีกนะครับ ก็เซตนี้นะครับ จะมีประมาณนี้เลย เราต้องอาจจะต้อง มีบางชิ้นต้องใส่แก้วเหลืองนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เนาะทรงผมทั้งหมดคือส่วนมากจะเป็นอ32ครับ จะมี อยู่แค่กางเกงนะครับอ42เนาะแล้วก็ใส่ลูกแก้วเหลือง อันนี้ผมได้มาก็จะประมาณนี้เลย แต่ผมถอดไปชิ้นหนึ่งมั้งส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นแก้วเหลืองให้นะครับ ตอนที่ผมได้มาก็เป็นแบบครบเลยนะ นี่แก้วเหลืองก็จะประมาณ4ชิ้นมั้งก็ดูเอาแล้วกัน คือตอนนี้ผมถือว่า อันนี้แหละ cri rate ผม ดีละ ก็คือ 1.1.9 101.9 อ่ะ 101.9 อ่ะ ก็สมดุลแล้วครับ คือผมใส่ฉายานะนี่ใส่ฉายาสาวทรงซอนะครับ มันจะเพิ่ม cri rate อีก10เนาะแล้วก็เป็นสเปรย์ครับ เป็น 15% แล้วก็เพิ่มอีก 150 ประมาณ 300 นะครับ เหมือนพอๆกับฉายาแฟนตาติก แต่ตัวนี้ฉายาแฟนตาติกมี SP นะ แล้วก็มี cri rate เพิ่มขึ้นมานะครับ หรือใครจะไปใส่แฟนตาติกก็ได้เนาะก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมใส่ฉายาสาวทรงซอนะครับ ส่วนถ้าเป็นทางด้านของการลงพวกดันแดงทั้งหลายผมใส่ฉายาชาโดแทนครับ ชาโดแทนตัวนี้เอาใช้ตัวนี้แทนนะครับ แต่ใคร ที่ดันของก็คือเปลี่ยนของไม่ได้ก็ได้นะครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวให้มาดูฝั่ง cash ก่อนแล้วกัน ฝั่ง cash ผมจะเป็น3ส่วนบนเป็นจัสมินนะครับ แต่ใครที่อยาก เล่นปัจจุบันนะครับ อยากจะได้ของเดี๋ยวผมพาแนะนำของด้วยแล้วกัน หรือใครอยากให้แนะนำแยก ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูของที่ผมจะแนะนำแล้วกันนะครับ โดยของจะแนะนำครับ3ส่วนบนเป็นเดวิลครับ ว่าผมนั่งดูไลฟ์เนาะนั่งไลฟ์แล้วก็แบบ คือมีคนเข้ามาพูดคุยกันนี่แหละแล้วก็บอกแนะนำประมาณนี้ โดย3ส่วนบนเนาะ3ส่วนบนเนี่ยจะเป็น หน้าทรงผมครับจะเป็นตัว Devil เนาะเขาแนะนำกัน Devil ครับเนี่ยตัวเนี้ย คือได้สองคีเลยนะ ก็พอๆกัน คือใส่แก้ว ขาวเนี่ยพอกันเลยพอกันเลย ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Devil เนาะ ด้านบนครับแล้วก็เสื้อกางเกง ราคาไม่แรงไม่ถึง 2M ต่อชิ้นไม่ถึง 2M หรือใครแบบมีงบหน่อยก็ไปซื้อแบบตีบวกไว้ก็ได้แต่ไม่น่ามีคนตีบวกไหม ก็3ส่วนบนจะเป็นทางด้านของตัว Devil เนาะ แล้วก็3ส่วนล่างครับเป็น ทางด้านของ ตัว ใช้เว็บดีกว่า ตัวนี้เริ่มหมดเริ่มขาดตลาดแล้วนะครับอันนี้2ชิ้นนี้ดีนะผมบอกไว้เลยพอๆกับ น้องๆชาโดได้เลยนะอันเนี้ย ที่ผมมาอยากได้แบบตีบวกไปแล้วไง 3M นะครับ ตัวเนี้ยหรือถ้าใครมีงบไม่เยอะก็ไปเล่นตัวนี้ได้ ตัว3สำหรับ3ส่วนล่างตัวนี้นะ ถ้าใครมีงบเยอะหน่อยก็ไปเล่นตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ หรือจะมาเล่นตัวนี้ก็ได้ครับ มือไม่มีขายแล้วดิยังไงมือ3ส่วนล่างของ ตัวนี้ก็ได้เนี่ย ได้เหมือนกันนะครับของฮาโลวีนเนาะก็จะมีหน้า มือแล้วก็เท้า ตามส่วนล่างอันนี้สำหรับคนงบประหยัดเนาะ แล้วก็จริงๆไปใส่เซตวอร์ดิสก็ได้แต่ว่าวอร์ดิสจะมีปัญหาแค่เก็บหนึ่ง นี่สำหรับใครที่อยากจะแบบ เล่นแบบงบประหยัดนะไปเล่นวอร์ดิสได้ครับแต่คลิปนี้เป็นคลิปรีวิว Iron Warrior คือวอร์ดิสผมขายทิ้งไปแล้ว มาเล่น Iron Warrior คือ Iron Warrior มันเล่นได้อยู่แล้วครับ แล้ว3ส่วนหลังก็ เป็นผ้าคลุมซูเปอร์แมนก็ได้ซูเปอร์แมน ซูเปอร์นะอันนี้ผมไม่ได้จัดให้นะครับอันนี้ คนที่ดูไลฟ์ผมนะครับแกมาจัดของให้ เพราะผมไลฟ์แล้วแบบมีคนมาถามกันว่าของเวลไม่เกิน55 60อะไรอย่างเงี้ย เอาไม่มีขายผ้าคลุม ไม่มีขายก็เปลี่ยนอย่างอื่นก็ได้หลัง ก็เป็นอย่างอื่นได้ครับเป็นของที่ ดีกว่าก็ได้ก็เป็นประดับเป็น spider เนาะ ประดับเป็น spider นะ บางชิ้นก็ไม่มีขายเราก็ต้องมา adapt เอง แต่ไม่มีขายเริ่มไม่มีขายแล้วเพราะว่าคนเริ่มแบบ หากันนะครับ แขนก็เป็น แขนกระด้งตัวนี้ราคาดี เฮ้ยดีนะ สำหรับคนก็ประหยัดนะครับ แบบเป็นกระด้งเนาะแต่ถ้าผมแนะนำผมก็สามหลังพึ่งก็ได้สามหลังพึ่งก็ราคาไม่แย่ แบบราคาไม่แย่อ32ก็ได้นะ เพราะผมใส่3หลังพึ่งอยู่แล้วประมาณนี้3หลังพึ่งก็ได้ครับประมาณนี้เผื่อเราจะเปลี่ยนอะไรออกเปลี่ยนอะไรเข้าเพราะว่า3หลังพึ่งมัน ผมว่ามัน safe สุดแล้วเพราะว่า2ส่วนมันได้อ120แต่ถ้า3ส่วนเนี่ย cri damage หรือใครมีงบเยอะกว่านี้ก็ไปเล่นพวก Red Fox ก็ได้ครับ Red Fox อะไรเงี้ย Red Fox นี้ก็ได้ครับ ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเริ่มหายากแล้วเพราะว่าคนเริ่มกลับมาเล่น อ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำของปัจจุบันที่ผมใส่แล้วกันนะครับเผื่อใครจะเล่นตามก็ได้นะ DE จะเป็น3ส่วนจัสมินครับแล้วก็หน้าร้องไห้มือไก่เท้าซูเปอร์แมน ก็ซูเปอร์โฟร์แหละนะครับแล้วก็เป็น3หลังเป็น ตัวพึ่งนะครับอันนี้เป็น3หลังพึ่งนะ ก็ได้มาอ102ชิ้นนะครับผม status ประมาณนี้พอแหละ ผมก็ลงดันได้ชิวแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็ หรือใครจะไปเปลี่ยนเป็นมือถ้าจะเปลี่ยนตามผมก็เปลี่ยนเป็นมือก็ได้เพราะว่า ถ้ามือ2ตัวมันก็ถอดฉายาออกแล้วเราก็ไปใส่ฉายาพวก เลมอนหลอดหรือไม่ก็อันนี้ก็ได้บารมีเมีย เลมอนหลอดก็ราคาขึ้นแล้วนะบารมีเมียไม่ ผมไม่รู้ว่ายังมีขายนี่บารมีเมียก็ราคาขึ้นแล้วครับ เป็นอีกหนึ่งฉายาที่ดีเหมือนกันเนาะ สัตว์เลี้ยงผมก็เพิ่ม cri damage ครับนี่เพิ่มสเปรย์ จริงๆมีสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่าเป็นนกแก้วก็ได้นะแก้วไปลงดันเนาะเพิ่มสเปรย์ ประมาณนี้ แต่ผมเป็นเพนกวินมันได้ใช้ยาวแล้วก็ใช้ยาวแล้วกัน รอกวางหรือใครมีกวางใช้กวางได้นะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ อ่ะโอเครีวิวแนะนำของละ เอาประมาณนี้แล้วกันสำหรับของนะใครจะจัดของยังไงก็มาพูดคุยในไลฟ์ได้นะครับเผื่อใครสงสัยของเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง ดันแล้วกันนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่เกฟ1ถึงเกฟ4นะครับเวลาอาจจะไม่ได้ดีนะ คือผมในไลฟ์ผมอาจจะทำได้ดีกว่าแต่ว่า ตอนอัดคลิปอาจจะไม่ได้ดีเท่าตอนไลฟ์นะ ก็ เราดู step ใคร step มันแล้วกันอันนี้สลับเซต Iron Warrior นะครับ จริงๆอันนี้มันต้องเฉียง แต่ผมพลาดละผมไม่ได้เฉียง ไม่เป็นไรเวลาโดยเฉลี่ยรวมมันก็ถือว่าดี มา ต่อไปฮะ ปึ๊บ ปึ๊บชิวๆ มา เกฟหนึ่งสำหรับ Iron Warrior นี่ผมบอกเลยว่าสบาย ที่มันสบายทุกเกฟ แต่ถ้าเป็นไอตัววอร์เดสมันจะสบายเกฟสอง เกฟสองนี่สบายมาก แต่เกฟหนึ่งไม่ค่อยเชียร์ครับผมเลยเชียร์เซตนี้มากกว่าเพราะว่าเซตนี้มันได้หมด ทุกเกฟเลยมัน easy มาก มันแบบ ลงชิวอะ งบราคาไม่ถึงพันอะตัวเซตของมันนะ แล้วมันค่อนข้างข้อเสียคือมันล็อกมอนนิดนึง มันจะล็อกมอนที่ใกล้ที่สุดแต่มันก็เป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะสำหรับการล็อกมอนนะ อันนี้จะไม่ได้เวลาที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ แต่เซตนี้มันจริงๆมันทำได้เวลาได้ดีกว่าอยู่แล้ว อันนี้ก็เสียเวลาเยอะละ แต่พยายามอย่าให้ตัวเด็กตายอันนี้บอกเลยอย่าพยายามให้ตัวเด็กตาย ถ้าตัวเด็กตายจะมี น้ำจะไหล จะพยายามให้ตัวเด็กตายเนาะ นี่ผมเล่นแบบธรรมดาเลยไม่ได้รีบ เวลาปกติ น่าจะไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดด้วยเป็นเวลาปกติที่ผมเล่นได้ ประมาณนี้แหละ อ่ะทีนี้ เซตนี้มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาตีใกล้ monster หรือบอสก็ช่าง มันจะเบิ้ลขี ถ้าผมไม่เบิ้ลขีโดยการที่ผมตีระยะตรงเนี้ย มันจะต้องตี2ครั้งแต่ถ้าผมเบิ้ลขีครับดูนะ ผม one hit อันนี้คือเบิ้ลขีนะมันจะมีตีแบบเบิ้ลขีกับไม่เบิ้ลขีนะครับ ถ้าตีแบบไม่เบิ้ลขีมันตี2รอบ ตีคล้ายๆกันแต่ตี2รอบ แต่ถ้าเบิ้ลคีคือรอบเดียว บอสไปเลย ก็ลองดูนะถ้าใครได้เซตเดิมๆมาก็ทำของประมาณใกล้ๆผมอะได้อยู่ คือมันเบิ้ลคีปุ๊บไงบอสก็โดนทีเดียวครับสำหรับเกมหนึ่งนะ เพราะบอสมันไม่ได้มีเกาะขนาดนั้นสำหรับเกมหนึ่งอะ ชิลชิลสำหรับเกมหนึ่ง iron warrior เลยเหมาะกับการลงเกมหนึ่ง ส่วนทางกับไอตัว วอร์เดส ซึ่งวอร์เดสมันจะไปเหมาะกับการ ลงทางด้านของเกม2ใช่ไหมล่ะ เกม2ตอนนี้ก็ลงได้ครับมันอยู่ที่ step ที่เราเล่นจนชินอะ แรกๆผมก็เล่นไม่เป็นนะต้องหัด แต่พอหัดปุ๊บมันก็เล่นง่ายขึ้นเรื่อยๆอ่ะสำหรับเกมหนึ่ง ชิวๆ นะครับเวลาดีด้วย สำหรับ Iron Warrior เนาะ นะสำหรับใครที่หาเซตจะเล่นก็ Iron Warrior เป็นอีกหนึ่งเซตแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลงเกม2กันต่อนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทางด้านของเกม2ต่อเกม2ก็ไม่แย่ครับเวลาแล้วก็การลง เกม2มันจะ รำคาญตรงตัวระเบิดหน่อยที่มันเยอะ นะครับ เวลาที่ดีที่สุดก็คือห้ามเกิน นาที40มั้ง เวลาที่แบบดีที่สุด สำหรับเกม2นะ ปึ๊บ ตัวเด็กกระต่ายไปนะ มาเดี๋ยวเราลงจะลงครบทั้งกี่สี่เกมเลยนะ ในหนึ่งคลิป จะได้รู้ว่าความสามารถของมันดีมาก นะครับ แต่บางทีตัวเด็กเรามันเดินเงี้ย ที่ผมแนะนำให้ปิดตัวเด็กแบบพับจอตัวเด็กไป จอตัวเด็กแล้วปิดอะ เอาลงอะ ไม่งั้นตัวระเบิดมันปวดแล้วมันจะเสียเวลาเพราะตัวเด็กเราจะตายด้วย เดินมากลางๆครับเรียบร้อย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเซตที่ ค่อนข้างดีและราคางบไม่แพงครับสำหรับคนที่กลับมาลงดัน สายลงดันจริงๆไป PVP ก็ได้เซตนี้ แต่ว่าก็ต้องไปทำของพวกออลบหรือไม่ก็ทำของถึกไปเลยอะไรเงี้ย จะดีนะครับ เซตนี้มันตีค่อนข้างไกล โดนละหลุดเหรอโอ้โหตัวเด็กหลุดไม่เป็นไรแล้วกันเนาะ คือเหล็กหลุดไม่หลุดมันก็ตีเท่ากันอะสำหรับผมนะ คือดันเนี้ย2 ฮิต ถึงระยะใกล้ก็2 ฮิตครับถ้าของประมาณผม พอประมาณผม บางทีส่วนมากผมก็หลุดอย่างเงี้ยหลุดจอเด็กตัวหนึ่ง ชอบเด้งหลุด แต่ก็ไม่เป็นไรก็เรื่อยๆ อ่ะสำหรับบอสครับเดินมาใกล้ๆเลย แล้วก็หนึ่งที ถ้ามันกันมันแล้วแต่รอบบางทีมันไม่กัน เนี่ยถ้าไม่กันก็ easy ครับ พยายามชุบตัวเด็กเลยถ้าเราอยากจะเร่งเวลานะครับ ผมก็จบแล้วประมาณนาที45ประมาณเนี้ย ถ้าถามผมผมรู้สึกว่ามันก็เร็ว เวลาดีด้วยเซตนี้ แต่โดยส่วนใหญ่ มันจะไม่ได้ทำเวลาเท่าเดิมทุกรอบจะเป็นคนที่แบบ เป๊ะอะอย่างผมไม่ค่อยเป๊ะเพราะผม ลงดันแล้วผมทำอย่างอื่นด้วย แบบนั่งดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ย ฟังเพลงอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบ feeling ที่แบบ ทำอย่างอื่นครับมันก็เลยแบบเวลาไม่ได้ตรงขนาดนั้น สำหรับผมนะ ผมเปิดจอหนึ่งด้วย ก็หลุดก็เข้าใหม่ ครับผมนะชิวๆไป อ่ะจบแล้วเกม2อ่ะต่อไปเกม3ครับเดี๋ยวเราไป ลงดันเกม3กันต่อครับเกม3วันนี้ก็ใช้เทคนิคนิดนึง แต่ส่วนตัวผมชอบไรเดอร์มากกว่านะครับ เซต ไรเดอร์สำหรับผมในเกม3ถือว่าดีที่สุดแหละแล้วก็เร็วที่สุดแต่ iron warrior ก็ไม่ได้แย่ครับ ลงได้แต่ว่าต้องค่อนข้างจับจังหวะ ถ้าเล่นเป็นก็ได้วันผมก็ลองดูแล้วก็ดี แต่สำหรับผมรู้สึกว่าไรเดอร์ดีสุดใน เกม3นะ อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณชอบ สุดท้ายเซตมันก็แล้วแต่คนชอบเลยว่าเราชอบแบบไหนมาก อ่ะเนี่ยเก็บ3ก็ลงสบายสบาย แล้วมิลเลอร์ผมว่าตอบโจทย์ คือดีกว่าบอเดสเนี่ยดีกว่าบอเดส ไม่ต้องมาสตรง stack มอนด้วย ตรง stack มอนไม่มีนะเซตนี้ มีแต่ทำคีเบิล ทำของประมาณผมก็ได้ ทำมากกว่าก็ได้ครับ พยายามให้คี rate มันขึ้น101ขึ้นไป นั่นคือ สำหรับเซตนี้นะ เพราะมันจะเบิ้ลคีครับ แต่ถ้าทำต่ำกว่านั้นมันไม่เบิ้ลคีมันโอกาสตีแล้วมันเหวี่ยงอ่ะ คี damage มันจะเหวี่ยงอ่ะ มันจะต้องทำให้เราตีแบบตีเลือด เขาเรียกอะไรมอนมัน the boss เนี่ยมันจะเลือดเลยนิดเดียวอ่ะผมเคยเป็นแล้วแต่ก่อน ผมก็เลยแก้ทำของขึ้นมาแล้วก็ใส่ลูกแก้วขาวขึ้นไปอะไร ทำให้มัน ของมันดีขึ้น มันก็จะมีปัญหาพวกตรงนี้แหละบางทีเรากะไม่ถูก แต่เป็นไรเดอร์มันเคลียร์ได้เลยไง ถ้าไรเดอร์คือมันเคลียร์สบายสำหรับผมนะ แต่มันได้หมดอยู่แล้วครับเซต iron warrior คือมันชิวเลยเกฟอะ ถ้าดามหาเกฟผม คิดปุ๊บอะ iron warrior มาก่อนเลย ครับราคาที่แบบไม่ได้แพงนะ ถ้าไรเดอร์ก็ต้องไปทำของค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างของผมเนี่ยไรเดอร์เจนเนี่ยเกฟ1 2ฮิตนะไม่มีเบิ้ลนะครับ ไรเดอร์เจนที่ผมใส่ อันนี้2ฮิตนะครับอันไม่ได้ฮิตเดียวอย่างนี้นะอันนี้ชิวมากนะฮิตเดียว เทคนิคของอันนี้ก็คือให้มันตีก่อนปึ๊บปล่อยมันตี โอ้โหเนี่ยระวังตัวนี้ ระวังสำคัญเลย1ทีวนครับวน2ทีครับแล้วก็เดินหลบ ตีใกล้มัน3ทีครับเรียบร้อย ถ้าใครก็จับกะจังหวะดีกว่านี้ก็ทำเวลาได้ดีกว่านี้ครับ นี่ผมก็พลาดอยู่ มีพลาดนะถ้าไม่พลาดก็อาจจะ30นาที30พอกับไรเดอร์แหละ ก็แล้วแต่ step คนเล่นเนาะว่าชอบแบบไหนอะไรยังไง ผมก็ประมาณนี้แหละ คือเราต้องจับจังหวะของตัวบอสให้ได้อะแล้วเราจะเล่นง่ายขึ้นอีก ส่วนใหญ่ผมจะลง เก็บ1เก็บ2แล้วก็ไปเก็บ4เก็บ4ผมเอา iron warrior ลงผมไม่ได้เอาไรเดอร์ลงแหละ ไรเดอร์มีจังหวะพลาดนะ <laughs> มันมีจังหวะที่แบบว่าอยู่ดีบอสมันหมุนตัวแบบเร็วอะ iron warrior ชิวฮะ คือได้ทั้งหมด4เกมเลยอะแบบดีมากเซตนี้ สำหรับลงดันกับ จริงๆเซตนี้มันก็จบแหละถ้าสมมติว่าเราซื้อมาแล้วเราแบบมาเล่น PVP ก็ได้นะ PVP แก๊งวอลก็ได้แต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้เขาอาจจะไม่รับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องแก๊งวอลเท่าไหร่เนาะ ก็ลองไปถามเขาดูก็ได้ครับว่ารับ Iron Warrior มาให้เราไปต่อเกม4กันฮะ ใครมาต่อเกม4ก็อย่าลืมมาแลกบัตรกันด้วยนะครับที่ MVC หมิงหมิงเนาะ ถ้าเป็นทางด้านของ อยู่ไชน่านะครับ เอามาเกม4กันนะ อันนี้ก็เดินดันไปเลยครับปึ๊บ จริงเวลามันจะดีกว่านี้ถ้าตัวเด็กเราไม่กวนแบบอย่างเงี้ย ถ้ามันช้าก็จับแบบจับมาเลย ในเวลาไม่ได้ดีที่สุดนะ แต่ อย่าเกินประมาณอย่าเกินครึ่งก็พอ เนี่ยประมาณอย่าเกินครึ่งถ้าแบบอยากทำเวลานะ F4 มันจบเร็วอยู่แล้วอะ ส่วนบอสด้านบนครับไม่มีปัญหาเลย easy มากตัวเนี้ย คือเราเดินแบบสบายเลยตัวเนี้ย อ่ะทีนี้เราก็เดินแบบชิวๆ ฟาดไปเลยหนึ่งที สองที มีบอสมันจะมีมอนโผล่มา ไหนครับ สามทีอันเนี้ยต้องระวังละ เตะได้เตะแล้วแต่ของนะอันเนี้ย เรียบร้อยครับ จะมีมอนลงมอนแหลมอ่ะ อันนี้แหละ อยู่ละ ลาส่วนใหญ่ก็ประมาณนาทีเอ้ยไม่ถึงนาทีประมาณ49วิก็ผมทำได้ครับ9วิ ประมาณนั้นก็ ช้าหน่อยแต่ก็ประมาณนี้แหละเวลา ถือว่าเป็นเซตที่เร็วนะสำหรับผมนะ ในการลงเกม4คือมัน ราคาเท่านี้ ลงได้ทุกเกมอะ แล้วแบบมัน ซื้อมาปุ๊บมันลงแป๊บเดียวอะสำหรับผมนะลงแบบ คือมันดีกว่าหลายๆเซตที่แบบราคาแพงๆแล้วลงดันไม่ได้เลย แต่เซตนี้คือตอบโจทย์ทั้งหมดเลย อย่างบอร์ดเดก็ยังมีข้อจำกัดครับเรื่องทางด้านของการ stat monster เนาะ อันนั้นข้อเสียใหญ่ถ้าไม่มี monster ให้ stat ก็ แบบยืดเอ๋อเลยอะของผมก็โดนมาแล้วเกม2เกม2เกม3มันยืดเอ๋อมาแล้ว ไรเดอร์ไม่ใช่ไอ้บอร์เดส Iron Warrior คือไม่มีปัญหาเรื่องนั้น ดับเบิลคีด้วย เป็นเซตที่แบบ ลงดันโคตรดี PVP ก็มัน ไปลงเล่นดูก็ได้ PVP แต่ผมไม่ค่อยสาย PVP เท่าไหร่นะ แต่ผมเน้นลงดันครับ ก็เลยไม่ได้ PVP เท่าไหร่ จริงเซตนี้ PVP ได้นะ แล้ว PVP ดีด้วย คือสแปม E อ่ะ <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก อ่ะ สรุปครับ วันนี้ เนาะก็ เซต Iron Warrior ครับ เป็นหนึ่งในเซตที่ผมรู้สึกว่าแนะนำสำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่เนาะ ในทางด้านของการลงดันก็ดี PVP ก็ได้นะครับ เซตนี้ครบจบแล้วใน1เซตครับ ราคาไม่เกินพันเนาะ แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่นะ ตอนที่ผมได้อยู่ ผมได้ราคา 950 ครับ เซตนี้ ถือว่าครบหมดแล้วนะครับ ในการลงดันเกม ลงได้หมดเลยนะครับ ส่วน DE เนี่ยนี่ก็แต่งใส่ก็ได้ อย่างที่ผมแนะนำตอนต้นคลิปนะครับ ก็ลองไปดูได้นะ หรือถ้าใครอยากจะ เข้ามาพูดคุยกับผมได้ในตอนไลฟ์เลยนะครับ ว่าแบบที่ผมอยากจัดเท่านี้ผมเหลือของเท่านี้อะไรเงี้ยคุยได้นะครับ พูดคุยกันได้เนาะ ส่วนสัตว์เลี้ยงครับก็เป็น นกแก้วก็ได้เนาะ ส่วนฉายาผมเล่น2ฉายาครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าพอดีผมได้ฉายามา เอาทรงซ้อเนี่ยอันนี้ได้ซื้อมา กับชาโดว์นะลองดูว่ามันก็คือผมเปลี่ยน2ฉายาแต่ถ้าใครจะเล่น Demon Lord อันเดียวกันเลยก็ได้นะครับ แต่ต้องไปแก้ของ ถ้าจะเล่นตามผมนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าไปแก้ของ2ชิ้นก็คือ เอาถุงมือเว็บหรือชาโดว์อะไรแต่ชาโดว์ไม่แนะนำละ แนะนำไอ้ถุงมือนี้พอ ถ้าใครจะเล่นตามผมนะ แต่มันมีของที่ดีกับผมอยู่ เล่น ถุงมือ2นี้ก็ได้ครับ ชิวๆเลยแค่นี้ คือของผมก๊อปได้หมดเลย แล้วก็ เอามาแก้แค่ถุงมือ2ชิ้นนี้ แล้วก็เปลี่ยนฉายาเป็น Demon แค่นั้นจบเลย สำหรับฝั่งแคทนะ ส่วนฝั่งนี้ก็เดิมๆได้ครับเดิมๆได้เลย แต่แนะนำว่าต้องมีลูกแก้ว เหลืองนะครับ แล้วก็ทำกิเลสอยู่ที่101ขึ้นนะครับ อันนี้แนะนำเลย ต้องทำนะอันนี้ โอเคคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าเป็นไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมต่อไปนะครับสำหรับเกม Zone4 ก็ยินดีต้อนรับนะสำหรับใครที่กลับมานะครับ ให้กลับมาเล่นกันเยอะๆนะครับ จะได้แบบ กลับมาสู่การเล่นเกม ที่เรารักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพขออภัยด้วยนะ แล้วเจอกันไลฟ์หน้าหรือคลิปหน้า รอดูแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับผม